แต่มันยังไม่เวลสองเลย ใช่
ขอ top สองอ่ะ ขอ top สองได้ไหม
ค้างไว้ศูนย์ก็พอค้างไว้ศูนย์ เอ็ดวินเวโก
ไม่อยากเล่นแอดมินเลยก็
เนี่ยเขามันมันได้ที่สองที่สามแล้วแหละ
เชี่ยต้องมาไม่เอามิลิโอก็ไม่ขึ้น ไม่เอาไม่เสี่ยง
พีละ
ก็ใหม่นะเท่าที่ดู
nerf เยอะอยู่
nerf หรอ
ออยอะ
ส่ง คิดดู
ไอตัวหนึ่งดาวเป็นคนเลือกไปเลยอาร์คเมน อ๋อ ทำไมถึงได้เล่นอันนี้ล่ะ ไอโอเนีย เมเบเออ
เล่นเหมือนเดิมไหมนะ ได้
จริงเหรอ ไม่ใช่นี่
ก็เนี่ยมันซื้อมาเหมือนเดิมเลย
ไม่ไม่เอากูซื้อ
อ่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันได้เว้นอะไรวะน่ะอ๋อเว้นเว้นนี้ไม่ต้องกวนแล้วไม่ต้องกวนแล้วมันไม่น่าอึดขนาดแล้ว
What the wait
เดี๋ยวเจอกันไอ้เหี้ยแล้วกูเล่นคอมกูเอง
What the wait เชน
แล้วดวงกูมาด้วย เวอร์เดอร์มาตั้งแต่ราวที่สอง กูรู้กูรู้งี้กูใส่เกาะไปดีกว่ากูบินลาม
อ้าวกูเจอใครเนี่ย อ้าวเจอเหรอ
ใจเย็น ค่อยๆคุยกัน
ของดีของตรงไอ้สัตว์มา เดี๋ยวกูจะพิมพ์ด่าด้วยเดี๋ยวก่อน เจอ
โอ้โหคือเกินไปจะมาแล้ว
เออเดี๋ยวก่อน แล้วกูอึดไงแล้วกูอึด
แล้วกูก็เจอไซออนกูก็ตัดเลยกูไม่แคร์กูจะเล่นด้วยเหมือนกัน
อ่าชิบหาย
<laughs> กูจะเล่นด้วยเหมือนกัน เอาไม่ใช่เล่นเหรอ
โดนนิดหน่อย อยู่ได้อยู่
อ๋อ ไม่ไม่ตั้งไปเถอะตั้งไปเถอะไม่ตอนแรกก็จะเอาบูยี่เฉย
ช้อนกันเอง
โอ้แต่คนเล่นอืมคนจะไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยไอ้เหี้ยไซออนเนี่ย วางตัวมาเหมือนจะไปกัน
แอดมินน็อกสัตว์ปะวะตัน
เฮ้ยกูจะไม่ชนะรัวๆเลยเหรอ
เออเอาดี
น็อกซัดสองคนนะ
มาแล้วถึงเวลาเป็นแอดมินไอโอเนีย
เอาเลยเอลเรอบนี้ได้แหละ
ได้เงิน
เล่นเถอะนะ top สี่ง่ายอยู่ถ้าเป็นไอโอเนียตังค์แล้วนะวันกาดโยเดน ไม่น่าจะมีการปัญหา
เฮ้ยนี่มึงรีบเกินเวลห้าเลย
ฟาดฟาด
อันนี้เป็นของกู
เดี๋ยวเจอมันจะฟาสแปดเดี๋ยวเราตบให้มันลงแปด
เจอมัน อ๋อไอ้นี่ไปน็อกซัดแล้วนี่ว่า
โอ้โหเล่นอันนี้นี่หว่า
อ๋อมันไปน็อกซัดแล้วไอ้สัตว์
สปอร์ตออฟวอร์
โอ้กูจะแพ้หมดเลยเหรอน้องน้องเอาดีๆเอาด้วย เราเวทไปของกูเอาสะใจเลย
น่าจะไม่
จะได้เงินแค่สองบาทวะ
ปล่อยกูบาย
จริงๆกูควรเอาของที่มันดีๆกว่านี้นะไอ้เจ๊แต่กูไม่รู้จะเอาอะไรอะ
ประเด็นเลยครับท่านผู้ชม
ดูกูทำไม
ใส่นี่ก่อน ลืมไปโอเนีย
มาเบิ่งกูทำไมเจอกันอีกแล้วเหรอเอาไม่ใช่
มันแค้นไงนี่ตัวกูอยู่ไหนวะ
เล่นกันสามคนนะเราสู้กันเองอ่ะ เอโก้โคตรแรง
อ๋อ อาเวลิออตอีกแล้วจาน
ไม่ work เท่าไหร่
สุดไปจริงๆสุดไป
มันต้อง top สี่ก็พอ
โอ้โหสองขีดหกกูได้สเว
หนึ่งคนที่เล่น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 บรูเซอร์ อาเฟบรูเซอร์
โอ้โยโดอยู่เนี่ย
เออ
โยโดหลายคนนะวะ
เออ
แม่งมาดูกูมึงมันมาดูบอกกูตลอดเลยนะ
ฮะ
เฮ้ยดูอะไรแล้วกูไม่เปลี่ยนนะมึงออก
เออเกมอยู่
พร้อมชนนะ
กว่า ไอ้ไอ้วันเนี้ยไม่ติดดิมัวแต่ใส่ทอดของเลยปะโถเอ้ย
เฮ้ยแป๊บนึงเล่นเกมก่อนเดี๋ยวแพ้ ก็เข้าไปเข้าไปสิ
หมดได้ตังค์เลย
รอดู โอ้ก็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 เกมเกมก็รักอยู่ก็ก็ไม่ก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น หรอ
ตายจะฝืนจะตายใช่ไหม
โอ้ไอตีนี้ก็เก็บบอนโดวันนั้น
กูมีสเวนไงสัตว์
ของมันเหอะแต่ว่าไว้ที่หนึ่งมัน
คอมทุกคนมันหืดหมดอะเลือด
เอ๊ะ
มันมันบุยไม่หยุดเลยอะ
กลางจะได้นำกระแสสูงสุด
กลับมา
ลบแชมเปี้ยนทำไมวะ
ไม่ไหว
เฮ้ยมันเปลี่ยนแล้วนะแล้วมันมันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนแล้วมันเปลี่ยนมาเล่นเป็นเป็นอะไรวะ
เฮ้ยที่หนึ่งจะแตก ที่หนึ่งจะแตกแปดอ่ะ
เป็นพิวพิวโอเวอร์มั้ง
เจอที่หนึ่งโอ้โห
เปลี่ยนมาเล่น
เฮ้ยที่หนึ่งแตกแปดอีกตาหนึ่งแตกแปดนี่มันเกมมันเอาคืนนะ <laughs> เกมมันเอาคืนนะ
เขาไม่แตกแปดแล้ว ไม่เอาโกเลมมาแทงกันอะเอาจามี่ไฟมา
จินตั้งปืนยิงมันปุ้ม
โอ้โหกูน่าจะไปก่อนว่ะเพื่อนๆ
ปุ้ม
ย้ายย้ายมาเล่นสเลเยอร์แทนเอาโกเลมเป็นฐานตั้งอะ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
กูฟาสหก
ผมต้องขึ้นหกอะไม่ไหว
เพื่อนมันเกมอาจจะเล่นมันคืนนะ
ไปเดอร์
อ๋อ
เดอร์สายไม่เล่นตังค์ด้วยขอให้คุณชนะเลทเกม
ที่แปดมันมักจะที่หนึ่งมักจะจบที่แปดในตาถัดไปหรือเปล่า
แทงแม่งไม่แทงเลยปัญหาคือแทงไม่แทงโว้ย ทำงานคุ้มค่าจ้างเหรอไอ้ <coughs> เกลียดดวง แต่ของ
<laughs> อาเชนกูเอามาเนี่ยเดเวทมาเนี่ยเดเวทมาเนี่ยเดเวท
เวช่างแม่งแล้วไอ้สัตว์กูรู้สึกว่ากูจะแพ้ อ่ะแล้วกูสามแล้วไงประเด็นนะ
ไม่เป็นอารี เจอเบอร์หนึ่งครับ
เออสองอันไป
เบอร์
เก็บไปเลย
อืม แต่เวนต้องไปแล้วเราเวนเพราะว่า มันไปอยู่เรื่องหกแล้ว
อ้าวกูเจออะไรวะ
โอ้กูเจอไอ้เหี้ย
เจอที่สาม จะแพ้นะแปดแปดนะ
โอ้ยดีนะมันจิ้มไม่ตาย
ครับผม
จิ้มตายละกูชิบหายละ
สวยขโมยให้
อ่า
อะ กูดึงหลอดทำไมมันกลายเป็นดาบวะวะ ไอ้เหี้ยใจแอนสองอันกูเลยเชื่อ
อ่า ไอ้ไซออนมันมันลงนะนะมันลงไซออนสองตัวคิดยังไงวะ ฮะไอ้ไซออนไซ
มึงระเบิดเหรอ
ไซไซออนมึงเกินไปเปล่า อยู่กับมึงหมดเลยอ่ะ โหแทบจะหมดภู ไม่เกี่ยว
เนี่ยมีไซ
ไหว
โอ้ไซออนอยู่นี่หมดเลย
ออนนะ อุ้ยใจแอนอีกแล้วไอ้ศาสตร์พอเหอะหลอนละ
ไม่เป็นไรเฮียกู
เอาของก็ได้วะ
พี่เกียรติ
เจอที่หนึ่งอีกโอ้ยชีวิต ทำไมวะกูแตกแปดอ่ะ ถึงกูจะหลุดสองแต้มก็เถอะแต่กูก็ไม่อยากแพ้ว่ะอยากอยู่กับเพื่อนก่อน
ผิดผิดไปเปล่า
โอ้ยถ้าเอาของมาถูกว่า
ไม่มียับ
เอ้าแล้วกูชนะที่หนึ่ง
เฮ้ยพี่กิต
เอ้าเอ็งโดนฉันดับไฟ
เฮียลวง
โอ้ยไอ้เชนไอ้สัตว์อีกยาวเลย
ไปเมบีมีสี่
โอ้โห สวยนี่เล่นโยเดิลไม่เป็นไอ้สัตว์โยเดิลเก๋ ถึงเวลาเก่งกูแล้ว ปล่อยผลไม้ ไม้ เอ๊ะแปลกๆ โอ้โหแพ้ โอ้โห
อะไร
ไม่
ชนะอยู่เว้ยเกือบเกือบ
เฮ้ย ต่อไปของของเป็นของเป็น
อันไหนอะ
เลยแล้วกัน
เดี๋ยวได้เซนหน้ามากันแล้วเนี่ย
เอาเลย นัดนัดอยู่
แล้วสามมาแล้วฮะ สวยงาม
สถานการณ์คับขัน
เอาชัวร์เลยไม่เอาแล้วเวก้าไม่เอาเวโกเวก้าไม่เอาตายต่อ
เดี๋ยวเหลือสาม
มันดูไม่ได้ใช้มา โอ้โหยูเลล่าอยู่ที่นี่เอง
มีชะตากรรมของเพื่อน ให้ตัวไหมล่ะอืมให้ตัวจริง โตฮะ มึงกับกูใครจะไปฮะ จังหวะนี้ โอ้โหพี่ แล้วกูพิษ แล้วกูพิษ
อยู่ไม่อย่างนี้แหละ
แล้วกูพ่น แล้วกูพ่นแล้วครับจังหวะนี้
เจนสู้มันเจน โอ้โหโดนดึง
กูยังอยู่ กูยังอยู่กับเพื่อนอยู่ส่งมาตาต่อไป
แต่ดูหน้ายาโสแล้ว
จะให้เวก้ากูก็ได้นะแค่ละเกม อืม ไม่เป็นไรให้ก็ไม่เป็นไร
ชอบลืมเซตตลอดเลยนะเนาะ
ที่สาม
ยังยิงถูกตัวอย่างนี้ แต่มันยังไม่เวลสอง ได้
ลุ้นระทึก โคตรอึโคตรลุ้นเลย
ไอ้เชน
รอตัวปะ
ไหวไหวไหว
เอาตัวนั้นไปก่อนปับ
อืม
ปับ ปลาปลาปลาฉลาดหน่อยปลาสวยปลา ทำหน้าที่หน่อยน้อง โอเคปลา ปลากินปลาดีมาก
เกือบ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 
แล้วปิด
เกือบมันแค้นเกือบมันแค้น
นี่แมว
ไม่ได้บูเซอร์
สวยงาม แล้วกูเจอ
โอ้ยยูนาร่า แรงไว้ก่อนนั้น ยูนาร่าแม่งฟรีฟรีฟรีฮิตเกิน
เฮ้ย จริงๆบอร์ดกูพลาดนะเนี่ยเอิร์ธเพราะกูเผลอไปเอาทุบไปใส่ของเกาะไอ้ห่า
โอ้ยยูนาร่าแม่ง
ที่แทงอ่ะมันกลาย
ยูนาร่า
บริสไตล์
โอ้ยได้พักหายใจกันทุกคนใจเย็น
ก็จะตายห่าอยู่แล้วเพื่อน อันนี้ก็ได้วะ
โอ้ยจะตายแล้วมึงเลือดกูก่อน
ต่อนะ
ตอนนี้กูไก่เอิร์ธอะเส้นจะแดงตาแปดแล้ว ไอเอิร์ธยังอาจจะมีโอกาสเหลือหนึ่ง
กูทุบคู่เลยมาเสี่ยงดวงกัน ฟุ้ง โอ้โห ไป
ผมแพ้วะ
อาจจะเสี่ยงความพ่ายแพ้
สู้ๆ ไม่เจออันนี้ก็เจอไอเอิร์ธแล้วจังหวะนี้ เจอใคร ไอเอิร์ธ เอาแล้ว ปา ปัก โอ้โหไปตาย โอ้โหกูตายฮะ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้แต่ตัวกูหาย <laughs> ตัวกูตัวกูหาย
เรียบร้อยที่
เออ
ร้อยพี่เฮ้ย top สี่เย้ top สี่
กูไม่หนาวได้
โคตร
ที่ห้าที่ที่ห้าอีกแยะ
ไงวะไอ้เหี้ย
เออไม่เป็นไรอะ
ตากูจะไหล
เดี๋ยวนะ เหลือสองนาทีแล้ว
อะไรวะเนี่ย
เสียดายอยู่
โหเลือดมันเท่าไหร่อ่ะเลือดไซออนเจ็ดพันเจ็ดพันหก เสียใจนะเลือดก็เยอะจัด แต่ แต่คุณแตกนะ <coughs> อุ้ย
เออมีเกาะใส่เขาหน่อย
ตอนนี้ต้องทำอะไรวะ ตอนนี้ควรจะทำอะไรเว้ย เจอพี่กิตอะ <coughs> ยูนาร่าแม่งน่าน่าจะยิงหัวแตกอะดูทรง นะจีจีเลยได้ไหมอะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ที่มีโอกาส top สองนะเพราะอีกคนหนึ่งก็เลือดสิบเจ็ดอ่ะ อยู่โอ้โหเลือดเรียงกันเลยสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดไอ้เหี้ยแคปแป๊บ สัตว์เป็นไปได้
ถ้านัดรอดไป
เอิร์ธเอิร์ธก็ต้องลุ้นอยู่ในล่าสาว
โอ้ย
ไอ้ดูเชนแม่งตั้งตั้งเป็นทหารเลย
กลัว
เฮ้ยแต่มีทองนะแต่มีทองนะ เอานะ
อ้าวอ้าว
อ้าว
ทำ ทำไมกูเปลี่ยน
ไม่ไหววะ
ทำไมเปลี่ยน position แล้วแตก
เออ เฮ้ยสิบหกโอ้โหเอ้ยมันต้องมันต้องฆ่าสองตัว
พอดีเป๊ะ
เดี๋ยวเออ top สองฮะจังหวะนี้
บันนี่
หรือยัง
ยังยังยัง บันนี่เลือดเยอะอยู่
เดี๋ยวก่อนปั๊บปั๊บปั๊บ อือหือเดี๋ยวหนึ่ง
เจ๋ย
มีโอกาสได้หายใจต่อไปเออเจอเจอที่หนึ่งฮะ
มันยัง มันยังฆ่าได้อยู่เหรอวะโอ้ยกูได้ top สามได้จะดี <laughs> มันยังฆ่าได้อยู่เหรอวะ
เฮ้ยนี่คอมใหม่เหรอวะไม่เคยเห็นใครเล่นเลย
เยอะเยอะ
คอมเกาะห้า อ๋อ เข้าใจแล้วมันเปลี่ยนเป็นไอ้นั่นตอนท้าย อืมเข้าใจทัน
มันจะไม่ได้อยู่ดีป่าวะ
ถือว่าฉลาดมาก
เนี่ย
ไม่อยากก็สองตัว
กูจะได้อยู่แล
ในจังหวะนี้ฮะ
ตัดกูดิ
้ว
เอาดิสู้กูดิ
เราเออเจอเกาะห้า
ทำไมกดรีของพลาดนะ
ผมแพ้คุณอยู่แล้วอ่ะเอาเลยเต็มที่
แล้วนกจะบิน บินแล้วปั๊บ
โอ้ย
ตัวนั้นก็ยังยิงไปเรื่อยๆดูดวิญญาณไปฮะ ไปแล้วหนึ่งนะตัวแทงที่โหดที่สุด
มามาทีเดียว
เรียบร้อย
เรื่อย
แดงแล้วเป็นตั้งแต่ top two อืม
อ้าวตายเลยเราวะ
ไหนกันนะท็อปเออ
เฮ้ย
top two ชัวร์ทันเดอร์เจอ top เอ้ยไม่ใช่ดิ
ทับสะไม่ทีเอ้ย
top สามดิ เอ้ามันชนะ
อ้าวไอซีสี่มึงโดนแล้ว
มันโดน
เฮ้ย